ประกาศด่วน ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทจากปัญหาโควิด -19 เริ่มวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป เปิดลงทะเบียนตลอด 24 ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวน ทางระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับย้ำตรงนี้เลยว่าทางระบบออนไลน์เท่านั้น ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ท่านไม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับ สำหรับบัญชีที่จะใช้รับเงินนั้น เป็นบัญชีของธนาคารอะไรก็ได้นะครับเป็นบัญชีเดิมก็ได้ที่ท่านมีอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ที่ลงทะเบียนทุกคนต้องมีบัญชีธนาคารเป็นชื่อของตัวเองเท่านั้น ไม่ว่าจะมีพร้อมเพย์หรือไม่มีพร้อมเพย์ก็สามารถรับเงินได้ทุกบัญชี และโทรศัพท์1เครื่องหรือว่าคอมพิวเตอร์1เครื่องสามารถลงทะเบียนได้หลายคนเพราะฉะนั้นท่านที่ลงทะเบียนออนไลน์ไม่สะดวกสามารถให้ญาติญาติให้ลูกหลานให้เพื่อนบ้านหรือว่าให้คนรู้จักช่วยลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ให้ได้เช่นเดียวกันครับ และไม่มีการจำกัดจำนวนการลงทะเบียน3ล้านคนแต่อย่างใด ถ้าคนลงทะเบียนผ่านเกณฑ์ทุกคนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทเช่นเดียวกันครับโดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง